สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาดูแลบอนสีกันนะคะ เราดูแลอย่างไรนะคะ เมื่อเราย้ายกระถางแล้วนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนดินย้ายกระถางนะคะ หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็จะมาให้อาหารเขานะคะ เพื่อให้ดินเขามีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ รากของเขาจะได้หาอาหารได้ดี บ้านเราใช้สูตรนี้เลยนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ อันนี้ไว้ใช้สำหรับในสวนเลยนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหลือนิดเดียวแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวเช้าๆนะคะ เราเก็บไว้นะคะ เราอย่าทิ้งนะคะ อย่าทิ้ง เราเก็บไว้รดน้ำต้นไม้เลยค่ะ จะมีประโยชน์มาก ต้นไม้เขาจะชอบนะคะ เพราะว่าในน้ำซาวข้าวนะคะ จะมีแร่ธาตุอีกมากมายที่พืชต้องการนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ แต่ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปค่ะ แต่ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย เทน้ำใส่ไว้นะคะ น้ำแล้วที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้หม้อนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หม้อเขาเสียนะคะ หม้อไฟเสียก็เลยไปใช้ในสวนค่ะ ใส่น้ำซาวข้าวลงไปค่ะ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ต่ออันนี้สองฝาค่ะ ใช้จุลินทรีย์สองฝาเลยนะคะ หนึ่ง สอง หรือกะเอาได้นะคะ ไม่ต้องตายตัวนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องตายตัวว่าเราต้องใช้เท่านี้เท่านี้ แล้วก็ เอ็ม ร้อยนะคะ เอ็ม ร้อย หนึ่งฝาเลยค่ะ ใน เอ็ม ร้อย ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของบำรุงรากนะคะ รากเขาจะหาอาหารได้ดี และในผงชูรสนะคะ ก็จะมีแร่ธาตุต่างๆนะคะ ที่บำรุงให้ต้นพืช ครึ่งช้อนพอนะคะ เอาแค่ครึ่งช้อนพอ อันนี้เราก็ใช้ไว้ในสวนนะคะ อุปกรณ์พวกนี้ใช้ไว้ในสวน ค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราผสมสิ่งที่เราจะบำรุงให้ต้นบอนสีนะคะ หรือต้นไม้อื่นๆก็ได้นะคะ เราสามารถรดได้หมดทุกต้นนะคะ ที่เราปลูกไว้ในบ้านเรานะคะ เพราะว่าพืชต้องการสารอาหารเหล่านี้เลยค่ะ ถ้าเราบำรุงเขาดีใบเขาก็จะสวย แล้วก็แตกกอให้เราได้งามเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาน้ำที่เราผสมไว้นะคะ สารอาหารเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ราดรดไปเลยค่ะ กระถางใหญ่ก็หนึ่ง หนึ่งเลยนะคะ กระถางเล็กๆก็ครึ่งหนึ่งนะคะ ดูที่ความเหมาะสมนะคะ กระถางใหญ่กระถางเล็กนะคะ แบบนี้ค่ะ เราที่บ้านเราก็จะดูแลหลังจากที่เราย้ายกระถางหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็จะใช้สารอาหารพวกนี้นะคะ ช่วยบำรุงดินเพื่อให้รากของเขาทำงานได้ดีขึ้นค่ะ เราบำรุงบอนสีของเราแบบนี้นะคะ สูตรแบบนี้ง่ายๆค่ะ มีอะไรก็ใช้อันนั้นนะคะ ค่ะ ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องใส่ค่ะ รดน้ำก็จะก็จะสวยงามเช่นกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ การรดน้ำของบอนสีนะคะ เพียงรดให้ชุ่มนะคะ ให้ดินชุ่มนะคะ ให้รู้สึกว่าดินเปียกนะคะ เขาก็อยู่รอดปลอดภัยเลยค่ะ แล้วก็ออกดอกออกใบให้เราได้ชื่นชมเลยค่ะ ออกหน่อสวยๆนะคะ ใบสวยๆให้เราได้ชื่นชมอยู่ตลอดเวลาค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้